Nisaku นะครับ ก็เป็นแบรนด์จากญี่ปุ่น แล้วก็อุปกรณ์ตัวนี้จากร้าน Multi Age นะครับ เมื่อก่อนก็เป็น ชื่อร้านรู้สึกจะเป็น Tools Drop นะ ถ้าผมจำไม่ผิดตอนนี้ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็น Multi Age แล้วนะครับ ลิงก์แล้วก็ราคาอยู่ใต้คลิปที่ description กับ pin comment นะครับ ถ้าเกิดดูรีวิวนี้แล้ว อยากจะซื้อไว้ใช้งานนะครับ ก็ตามลิงก์ไปซื้อกันเองไปสั่งกันเองได้เลยนะครับ ราคาผมให้ไว้ด้วยเป็นเลขอาราบิก ลิงก์ผมก็มีให้ด้วย Nisaku ใน Channel ก็ได้รีวิวมีดพวก เป็นพลั่วกึ่งกึ่งมีดนะครับ ใช้งานในสวนกับงานขุดดินงาน ปลูกต้นไม้อะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้ก็มาเป็นลักษณะเหมือนเคียว แต่ว่าเป็นเคียวที่ใช้ถากหญ้านะครับ แล้วก็ใช้ตัดพวกเถาวัลย์อะไรพวกนี้นะครับ นี่ก็จะมีแบรนด์อยู่ Nisaku นะครับ The Special Knife of Functionable Blade นะครับ Full Quenching คือชุบแข็งทั้งใบด้วยนะครับ เป็น number 945 นะครับ 945 945 ใช้งานก็คือถากวัชพืชนะครับ แล้วก็สามารถจะเกี่ยว carabiner กับเข็มขัดนะครับทำในญี่ปุ่นด้วย หน้าตาก็จะเป็นเคียวแบบนี้นะครับ ก็จะมีปลอกพลาสติกแข็งมาให้ด้วยนะครับผม ด้านหลังของตัวแพ็กเกจนะครับเขาบอกว่าตัว carabiner นี้สามารถจะเกี่ยวกับกระเป๋านะครับสำหรับเก็บเกี่ยวพืช หรือว่าจะติดตัวไปในเวลาพกพาใช้งาน สามารถจะใช้ เกี่ยวกับถุงนะครับ ใช้ตัดถุงตัดอะไรพวกนี้ได้นะ เวลาจะวาง เอาต้นไม้ลงดินอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดว่าปลอกเป็น ABS พลาสติกนะครับ แล้วก็ ความแข็งของใบอยู่ที่ 51 HRC ไม่ได้แข็งระดับแบบเหมือนมีดใช้งานหนักนะ แต่ว่าก็แข็งพอที่จะใช้งานได้สบายๆแล้วนะครับ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะแกะ แพ็กเกจออกมานะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแกะยังไง โอเค ดึงนะครับ ตัวอุปกรณ์เนี่ยจะมาในซอง ซึ่ง บริเวณของซองเนี่ยเขาจะมีแถบรัดนะครับ แบบนี้นะผมฉีกแบบนี้แล้วกันเนาะ จะโบ๊ะบะหน่อยนะครับ แบบนี้ โอเค ตัวซองเขาเนี่ยจะเป็นพลาสติกแข็งนะครับ ABS พลาสติกก็คือวัสดุพลาสติกที่เราคุ้นเคยในชีวิตประจำวันนี้แหละนะครับ โดย ปลอกเขาจะมีตัวหุ้มตลอดใบเลย แล้วจะมีรูระบายน้ำอยู่ด้านบนนะครับ เมื่อเราเก็บใช้งาน สอดใบเข้าไปในลักษณะนี้นะครับ ตัวของใบเนี่ยจะถูกป้องกัน จากอันตราย ไม่ว่าจะเป็นวัสดุอื่นไปทิ่มตำกับตัวใบ หรือว่าตัวใบจะตกกระแทกนะครับ ไปโดนก้อนหินโดนของแข็งเสียหายหรือบิ่น ก็จะลดโอกาสอุบัติเหตุนะครับที่เกิดขึ้นได้ รูตรงนี้จะใช้ระบายความชื้นและน้ำเวลาเราใช้งานตัวใบเปียก หรือว่ากลางฝน โดนน้ำพวกนี้น้ำจะโดน drain ลงด้านล่างนะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นขอบขึ้นมาตรงนี้ซึ่งเพิ่มความแข็งแรงให้กับซองนะครับลดการบูบี้หรือการกดทับรวมถึงลดแรงกระแทก ด้านบนมี carabiner สำหรับแขวนห้อยพกพาใบใช้งานนะครับ แล้วก็ retention หรือตัวล็อกก็จะเป็นสายแบบกระดุมรัดไว้นะครับ ดึงไม่ออก จะปลดล็อกก็คือต้องดันตัวกระดุมออกนะครับ แล้วก็นำตัวด้ามออกมา ส่วนตัวห้อยกับเข็มขัดก็จะเป็นช่องที่เป็นคล้ายๆยางสังเคราะห์นะครับ พร้อมกับรูอาจจะร้อยสายล่ามนะครับ หรือว่าจะแขวนผนังรวมถึงร้อยเข็มขัดได้สะดวกนะครับ ก็ พกได้ทั้งคนถนัดซ้ายและขวาเนาะ พกซ้ายก็จะปลายชี้ไปข้างหน้า พกขวาปลายชี้ด้านหลัง ตัวมีดหรือว่าตัวอุปกรณ์นะครับ ดึงถอยหลังแบบนี้นะครับ ในลักษณะที่ ดันตัว ปลอกถอยออกมานะครับ เดี๋ยวผมลองชั่งน้ำหนักเฉพาะตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ อยู่บนเครื่องชั่งน้ำหนักของเขาอยู่ที่ 64 กรัมนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดชั่งไปพร้อมกันกับปลอกเลยคือ 115 กรัมนะครับ ก็มีขนาดน้ำหนักที่ ไม่หนักนะ เบาดีนะครับ ส่วนขนาดมิติของตัวอุปกรณ์นะครับ เมื่อลองวัดทะแยงแล้วกันเนาะ ตั้งแต่ปลายจนถึงส้นนะครับ วัดทะแยงแบบนี้อยู่ที่ประมาณ 8 นิ้วกว่า 22 เซนกว่านะครับ แล้วก็ส่วนของใบอย่างเดียว อยู่ที่ประมาณ 4 นิ้วกว่านะครับ ด้ามก็ 5 นิ้วโดยประมาณนะครับ ตัวของใบจะเป็นลักษณะทรงเคียวนะครับ โค้ง สันก็จะมีความโค้งมนลงด้านล่างนะครับ แล้วปลายก็ไม่ได้แหลมที่ใช้แทงอะไรได้นะ ไม่ได้นะครับ ก็เพราะว่าปลายมันไม่ได้ออกแบบมาไว้แทง โดยทั่วไปแล้วดูเป็นเคียวนะครับ กึ่งกึ่งเลื่อย เพราะบริเวณด้านหน้ากึ่งกลางจนถึงปลายเนี่ยเป็นเลื่อยนะครับ ซึ่งเป็นใบมีดที่มีลักษณะคมและมีฟันซี่ละเอียดนะครับ ออกแบบมาสำหรับเกี่ยวตัดเถาวัลย์นะครับ หรือว่าพืชที่เป็นลักษณะ climbing vine ก็คือ เป็นพืชที่เลื้อยนะครับ เกาะไปตามต้นไม้หรือว่าเถาวัลย์ที่มีความรกนะครับ ก็ใช้เกี่ยวเข้าไปที่ปลายแล้วกระชากตัดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาไปลอง field test ดูว่าใช้งานยังไง แล้วก็เจ้าตัวนี้ผมน่าจะซื้อไว้นะครับ ส่วนด้านในที่เป็นคมเรียบนี้ก็ออกแบบมาใช้คล้ายๆมีดนะครับ สามารถจะใช้ปอกตัดเหลานะครับ สกู๊ปต่างๆได้ โดยฝั่งด้านขวาของใบเนี่ยจะเป็นลักษณะคือซาตินลงไปถึงคมด้านล่างนะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นแนวเฉียงลงไปคล้ายๆกับ chisel grind นะฝั่งเดียว แล้วสังเกตดูว่าการขัดเงาของใบเนี่ยเงามากระดับ สะท้อนเหมือนกระจกเลยเห็นไหม เห็นไอ้มูลี่ที่บ้านผมเลยเนาะ ด้านข้างจะบอกว่าเป็น Nisaku Stainless Steel Made in Japan ซึ่งตัวเนี้ยน่าจะเป็น 420J2 นะครับ เป็น stainless steel grade ที่ทนการกัดกร่อนนะครับ ทนสนิมดี แล้วก็มีการรักษาความคมที่ค่อนข้างดีด้วย ส่วนการลับเนี่ยก็คือลับได้เฉพาะตรงนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะลับยากเพราะมันเป็นซี่ฟันที่ละเอียดนะครับ ต้องใช้ตะไบหรือใช้เครื่องลับเฉพาะ ใช้ไปสักพักหนึ่งพอไม่คมก็ต้องเปลี่ยนอันแหละเนาะ องศาของด้ามเนี่ยเป็นองศาที่เฉียงราวๆน่าจะประมาณ 45 องศานะครับ เมื่อเราตั้งด้ามแบบนี้นะครับ สังเกตดูว่าใบก็จะเฉียงขึ้น แต่ถ้าเราคว่ำข้อมือลงใบก็จะเฉียงลงแบบนี้นะคล้ายๆเป็นเคียวนั่นเองเนาะแล้วก็ตัวด้ามเนี่ยจะเป็น overmold ก็คือใช้พลาสติก ที่มีคุณสมบัติในการป้องกันการกระแทกนะครับเวลาเราใช้งานมีแรงกระเทือนรวมถึงมีลายกันลื่นที่เป็นขีดตรงบริเวณคอนะครับด้านข้าง ตุ่มตรงนี้ออกแบบมาเพื่อ retain กับตัวปลอกนะครับ ซึ่งเวลาใส่เข้าไปมันก็จะเป็นตุ่มล็อกด้านบนตรงนี้นะครับ กับตัวตรงนี้นะครับ ลักษณะของด้ามก็เลียนแบบคล้ายๆต้นไผ่เหมือนด้ามต้นไผ่นะครับ มีเป็นปล้องๆ แล้วก็บริเวณกึ่งกลางด้ามจนถึงท้ายจะแบน มีรูร้อย lanyard ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ท้ายของด้ามแบนเนี่ยทำให้เวลาจับอยู่ในมือแบบนี้นะครับ มันก็จะสามารถสัมผัสได้ว่าแบบ เป็นช่วงที่เราจับแล้วรู้สึกดีสุดแล้วกระชากแบบนี้นะครับ ดึงถอยหลังแบบนี้ก็ทำได้สะดวกด้วย แล้วก็ท้ายแบนๆก็ อาจจะใช้เคาะอะไรได้ด้วยนะครับ โดยทั่วไปก็เป็นเคียวนะครับ กึ่งๆ จะบอกเป็นเลื่อยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเลื่อยหรือว่าเป็นเคียวดีมันเป็นอะไรนะครับ มันเป็นอะไรของมันดีนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าเกิดชอบก็ลองไปตามเข้าไปในลิงก์นะครับ แล้วไปถามเขากันเองว่า เอ้ย มีไหมนะครับ ส่วนตัวผมทำสวนอยู่ก็คิดว่าน่าจะได้ใช้แหละ เพราะว่าเอาไปตัดไอ้พวกกิ่งไม้เล็กๆนะครับ หรือว่าเถาวัลย์ที่ไปพันต้นไม้นะครับในสวน เพราะต้นไม้ผมยังเป็นต้นกล้าเล็กๆอยู่นะครับ ก็ ใช้ดีแน่ๆนะครับ เกี่ยว เพราะว่าระยะของใบก็ค่อนข้างยาว แล้วก็ด้านหน้าเป็นฟันหยักนะครับ ซึ่งบาดเข้าไปในวัสดุที่เป็นเถาวัลย์หรือมีความเหนียวได้สะดวกนะครับ ชุบนะเดี๋ยวลองดู นะครับ ก็ขอบคุณMulti Age นะครับที่ส่งอุปกรณ์น่าสนใจมาให้รีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกัน แล้วก็ให้ผม ได้แนะนำนะครับ ส่วนตัวก็อันไหนถ้าน่าสนใจผมก็จะซื้อไว้ใช้งาน เราจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึง แต่อันไหนที่ผมไม่ได้ชอบหรือว่าผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมก็ส่งคืนนะครับ ขอบคุณมากๆทุกคนที่ติดตามชม เราเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดี ย้อนหลังรีวิวดูใน Sharp นะครับ แล้วก็ Hand to อะไรพวกนี้นะครับ บ๊ายบายครับ Hebi out.